ทักทายจ้า บรรยากาศฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกค่ะ กทม. ฝนตกเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกเย็นชื่นฉ่ำเลยค่ะ ต้นไม้ก็สวยงามเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้างานเช้าค่ะ เข้างาน 9 โมงจ้าทุกคน มื้อนี้นะฝนตก ตื่นมาเย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ แต่ก็ยังตกฝอยๆ เนาะค่ะพี่น้อง แต่ฝนก็ยังตกฝอยๆ นะคะ ฝนยังตกฝอยๆ ช่วงเวลาไปเฮ็ดงานคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ทางย่างไปทุกมื้อเนาะค่ะ มันเป็นทางเดินไปทำงานทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ เดินไปอีกหน่อยก็ถึงห้างไอคอนสยามเนาะค่ะ ย่างมาฮอดถนนใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ฝนสิตกเบิดมื้อแล้วมื้อนี้พี่น้อง มืดอึมครึมนี่เนาะค่ะ มือจับกล้องก็ซีนสั่นนะคะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกทั้งคืนเนาะค่ะ เย็นสบายเลย ตอนนี้ก็ฮอดถนนใหญ่แล้วเนาะค่ะ เราจะพาขึ้นสะพานลอยนะคะ มาขึ้นสะพานลอยกันค่ะ รถหลายเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นสะพานลอยก็เมื่อยพอแฮงแล้ว บรรยากาศ กทม. ตอนช่วงเช้าเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ 8 โมงครึ่งนะคะพี่น้อง ปกติมันสิแดดเนาะค่ะ วันนี้ก็บ่มีแดด ฝนตกสีฝอยๆ เนาะค่ะ ให้เบิ่งด้านนี้เนาะค่ะพี่น้อง ท้องฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใสเลยค่ะพี่น้อง ทักทายสวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ฝนตกใหม่เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศที่ไอคอนสยามสวยงามมากๆ เลยค่ะทุกคน ตอนเช้าๆ เนาะค่ะ ดอกไม้ก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สดชื่นแจ่มใสเลยค่ะทุกคน ช่วงเวลามาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ช่วงมาเฮ็ดงานช่วงเช้าๆ เนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศแจ่มใสเลยค่ะ สดชื่นแจ่มใสค่ะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้รถก็ยังบ่หลายปานใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ให้ชะลอก่อน บรรยากาศฝนสิตกทั้งวันเลยมื้อนี้